สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามเที่ยง ยามเที่ยงแดดร้อนๆ อันนี้เป็นผักคะน้าค่ะ เพิ่งจะปลูกใหม่ จิ้มเมื่อวาน ก็เขาจะโดนแดดหน่อย แต่นี่ร่มก็เริ่มมาแล้ว มี องครักษ์มาเฝ้า นี่ก็คะน้า คะน้ามี3แปลง ผักกาดเขียวปีค่ะ ต้นก็เขียวปี บรรยากาศเที่ยงๆ ป่าพริก เป็นโรคซะและ เดี๋ยวต้องถอนทิ้ง นี่ผักใบแมงลัก กวางตุ้ง คะน้าต้นใหญ่ ใบแมงลักค่ะโหระพา อันนี้ต้นหอม นนก็คะน้า2แปลง ผักกาดเขียวปี นี่ก็เขียวปี ผักชีค่ะ ถั่วฝักยาว พาไปดู ผักบุ้ง นี่ก็เป็นผักบุ้งแล้วก็ผักชีโรย น้นป่าข้าวโพดค่ะ อยู่แค่นั้น ปลูกไว้ทานเอง ต้นหอมหัว นี่ค่ะบรรยากาศเที่ยงๆ บ่อปลา น้ำใสค่ะ โอเคนะคะ จบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ